สวัสดีครับ มาวันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้นี่มาอยู่ที่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม Scott McTominay นะครับ ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบรันนะครับที่ วิงวับอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นใบรันออกสีชมพูนะครับ ใบนี้นะครับเป็นใบรันทับ 199 นะครับ เป็นใบที่ 83 เนาะนะครับทับ 199 นะครับ มาจากกล่องพานินี่พริซึมในปี 2022-23 นะครับ ก็คือฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่ครับ Scott McTominay นะ เรามาดู การ์ดนะครับ ตัวการ์ดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะตัวการ์ดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่แบบ สวยเลยนะครับ เป็นใบที่แบบทับ 199 นะใบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับแม็กทอมิเน่นะครับใบนี้นะ ก็ถือว่าจัดเป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่ ถือเป็นนักเตะ อีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับ ที่ ดูดีมีอนาคตเนาะนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าซัมเมอร์นี้จะอยู่กับ แมนยูหรือย้ายไปหรือเปล่านะครับเนี่ยก็ต้องมาคอยดูนะตามสถานการณ์ในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ก็สำหรับโดยส่วนตัวก็ถือเป็นใบนี้ก็ถือเป็นใบที่สวยงามนะเป็นใบที่สวยเลยครับ แล้วก็เป็นนักเตะของแมนยูด้วยนะครับ นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิป ขออภัยรีวิวการ์ดนักฟุตบอลใบใหม่นะครับ ดูว่าจะเป็นนักเตะคนไหนชื่ออะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ